ถามเมียดู
งวดว่าหันฝันว่าได้เลขกบเด้
ไฟเบิดเนาะ
กบหักเอาเอาสินนี่โซนเอา
ได้กบ
โอ้ก็เลยได้เงินละ
บัดนี้เมื่อคืนนี่มันฝันว่าเขียดได้บาด
ได้เขียด
ได้เกียรติบัตร
เขียดเต้นอยู่ผากผากมือนี่ก็มันเต้นมามือก็ลัดเอา
อ่าบางหันมันหาเก้าบาดนี้ก็สิหาแปดลงมาอีกตัว
ลัดเอา
เออ
แต่ว่าสิตีเป็นหยังเขียดบาด
งวดว่างหัน
งวดว่าหันกบ
ฝันว่ารถเขามาจอดในบ้านนี่เต็มบ้าน
งวดนี้เพิ่นเอางวดนี้ เอางวดนี้
สิเตรียมบัดนี้
อืม
รถ
แล้วนำ เอฟ ซี แล้วบัดนี้
รถเขามาจอดหลายบัดนี้ยายนี่ว่ามันก็สิรถตัวเลขบ่แม่นเลขมันสิถูกแล้วว่าซั่นดอกบอก
โอ้
เออ
ยายนี่
โอ้งวดที่แล้ว
อ๋อ
งวดว่างหัน
งวดว่างหั้น
งวดบางหาเก้าเฮาเก้าหา
เลขมันสิเข้าแล้วนี่ข่อยฝันว่ารถมาจอดในบ้านเฮาหลายๆนี่บ่แม่นเลขรถเลขมันเข้าคักแล้วเต็มๆแล้ว
จ้า
เออ
ว่าซั่นบอกยายนี่
รถเขามาในบ้านหลายอ่ะนะก็เลย
เออ
เข้าจะถูก
เขา
อืม
แล้วเลขว่าซั่น
โอ
อัน้ มันรถโอ้ยเนาะมันเสียดายคือหยังนี่เดะเดี๋ยวนี้บ่เคยแบบแบบฝันแบบบ่แม่นฝันซ้ำเนาะ
บัดนี้โทรมา
อืม
หูเมียมา
หูเมียบ่พ้อคักๆเว้ย
เลขบ่ได้เด้อว่าซั่นว่า
คือจังแนวมีปู่ชีปะขาวมากระซิบบอกให้หู
ได้เครื่องหนึ่ง
โอ
เมีย
้
คือจังมาควักให้หูเมียให้หูเมียให้มันคัน
เออมามา มาบอก มาต้องเรานี่ติ
มาต้องเฮาแบบนี้
แต่เก่านี่ซื้ออยู่งวด
ให้ ฮ้องขึ้นมาแฮงๆเนาะมันก็ดังกว่าหมู่แต่เมื่อคืนมาทั้งสองวง
อืม
ถ้ากูท่องมาติ
เออมาทั้งทั้งสองเลย
มาทั้งสองเมื่อคืนนี่ปู่ชีปะขาวก็เป็นหลังที่งอมๆจักหน่อย
ครับผม
เห็น
เออ
แบบก้มๆนะถือไม้กันเท่าอยู่อังเฒ่าแห้งเฒ่าหลาย
อืม ๆ
ไปมื้อนั้นก็เอาคำหมากคำพูไป
เฒ่าหลายแต่ว่าผู้ ผู้ท้องมานี่
ขอพร
บ่งอม
เออ
แต่ว่าผู้ใหญ่คือว่านั่นล่ะ
คือจั่งรูปปั้นนั่นบ่
คือรูปปั้นนั่นล่ะ
โอ
ผู้ให้ญ่
เป็นตาอันนั้นเนาะ
ผู้ใหญ่ๆคือว่านั่นล่ะก็เลย
ผู้ผู้ใหญ่คือว่านั่นล่ะ
นี่ล่ะเลยฝันว่าได้จับปลานี่ล่ะ
เพิ่นมาก็
ตอนก่อนสิแกล้งก็ฝันอีกอยู่ว่าเพิ่นสิบอกเลขนี่ไม่มันจังไดบัดคือคล้ายๆกับเจ็ดสองไปจังซี่คือจังมันแม่นบ่ฝันว่าคือฝันว่าได้เก็บจับปลาดุกว่าซั่นดอก
อืม
จับปลาดุกติ
จับปลาดุกนี่มันแปดนะปลาดุกนี่ว่า
อา
เออ
จับนี่กำเอาจังซี่แหมกำเอาปลาดุกนี่แหมมันก็
อืม
เก้า
มันก็สิเก้าแปดห้าบ่หรือสิเก้าห้าแปดไปจัง
มันออกตัวได้ตัวหนึงยั่ง
โอ
ซี่นะจังคิด้ว่า
ยก็เลขอือ
เด็กอยู่หลังนู่นน่ะ
อืม
คิดว่านะ
เอาตัวใดตัวหนึงยั่งไว้อยู่ไม่เนี่ยฝัน
งานเลขบนมันแปดเก้าสามเนาะ
อืม
อืม
ครับ
บาดนี้มันสิเก้าแปดห้ามันสิเก้าห้าแปดไปจังซี่นะ
อืม
อืม
โอ้ป้าคิดว่าแบบนั้นเนาะ
คิด
โอ้ ให้มีโอ้
ว่า
เดี๋ยวสิฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ทันแหล้วเนาะ
ไปก่อนหมู่บ่ได้ลง
ซื้อไว้โลด
ว่ามันสิดัง
คลิป
มันสิ
แต่เขาทันได้ลงขายดอกตามันสิมื้ออื่นเบิ่งทรง
อ่าลองลองลงขาย
มื้อนี้วันที่สี่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่จำ ไม่เล่น
มือมืออื่นนี่ก็สิไปตลาดอยู่บ้านดุงก็สิ
ไปหาเบิ่งติ
สิลองหาซื้อเบิ่งอยู่แปดห้าห้าแปด
อืม
ดังตัวหลังว่า
ไป ไป ไปหยังเกาะตลาด
อืมชื่อเลย
ไปไปซื้ออยู่บ้านดุง
บ้านดุงมันจังหลาย
ไปเที่ยวรึไป ไปคำชะโนดบ่ รึไปซื่อซื่อ
ว่าแต่สูฮักกัน
ไปตลาด
กูสิให้
ตลาดบ้านดุงนี่ไหมมืออื่นจะไป
โอ้
สู่สามตัวตรงๆว่าซั่น
เอาซ่องไปทีมซ่องมื้อนี่
โอ้
ซ่องกฐิน
ว่าแต่สูฮัก
กฐิน
อืม
กันปู่สิให้สามตัวตรงๆว่าซั่น
จ้ะเพิ่นก็บอกอยู่ในคือว่าได้ลงอยู่
งวดที่สิบหก
มันก็สิบ่หา
เครื่องเดียวกันละ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอีกเลขสามตัวลงไปก็เป็นหกพันกว่า หกเจ็ดพันนั่นละ
อยู่บ้านมีร้านหนึ่งเขา
อืม
ก็เลย
บ่เสียเลขดังเขาเลยเปิดขายเลย
กับบ่ฮู้ว่ามันสิออกเนาะ
เตี้ย
โอนบ่ฮู้โอนไปถามร้านเดียว
ก็เลย บ่ได้ไปซื้ออีกอยู่บ้านก็มีอยู่นี่อยู่บ้านเขาก็ขายคือกันให้เครื่องหนึงคือกัน
อืม
เขากล้องนึงเลยเด้อทั้งเจอดิเขา
มาแต่แม่เออ
อ่ะ
อยากเข้าบ่โอ้อยากเข้าก็บ่ได้ว่าครับเออ
เอามาน้ำกันค่ะ เออเอาสิเป็นทีมบ้านน้องสายเงิน
เอาตานั่งดีๆนั่งดีนั่งมาพี่
เออ
น้องวางเฮ็ดอีกซะเถอะ
โอ้เอาเฮ็ดมาโซ่เลยผู้อยากกินน้ำเอาเฮ็ดมาพี่แม่น
เอ อ
เห็ดมานี่
เอ
มีฮอดเห็ดเห็ดไข่
อ
มื้อนี้มา
ตะกอ
บุกบ้านตาแสงทองนะครับเด้อมื้อนี้เพราะว่างวดว่างั้นเพิ่น บอกครับถูกเป๊ะนะครับตรงเป๊ะครับ
บ่มีหยังมาฝากเลยฉุกเฉินเด้อ
เออ
อืม
ว่างั้นเพิ่นมีโชคมีลาภหลายเพิ่นบอกพ้อกันอยู่งานดอนปู่ตาครับว่างั้นไปพ้อเพิ่นเลยสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ เพิ่นก็เออก็เลยนำเพิ่นตัวครับมื้อนี้หาแม่นมีช่องทางเนาะ
เอฟซีจำเราได้บ่ เออ
เออหาเพิ่นให้โชคให้ลาภอีกเอา
ยอมผม
มาว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดงวดนี้เพิ่นเพิ่นฝันไป เพิ่นว่าฝันแม่นคักว่าคั่นตัวเดียวโดดๆเลยครับว่าแน่นอนขนาดครับ
เดี๋ยวมันมาเปลี่ยน
เออ
มันบอกสู่ฟังอยู่วงหนึงเนี่ยล่ะฟันแม่นหลาย
อืมฝันแม่นบาดงวดนี้ก็เลยมาตามต่อเนาะ
อ่า
หา เพิ่นให้เป็นเลขดัง เฮาสิได้หาซื้อไว้ก่อน หามื้อส่งมาเฮ็ดจั่งใดเนาะมาตัวเดียวกันเฮาก็ได้ก่อนตั่ว แม่นบ่ล่ะ
อืม
อืมเอาเอา
แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี้ ก็ฝันว่าได้จับปลาดุกนั่นล่ะ
นั่น
ปลาดุกตัวหนึ่ง ไปไปนะไปจับปืนยาไปเราเห็นปลาดุกตัวหนึ่งเลยกำเอา
โอ้กำเอาเลย
กำเอาเลยมันสิบ่แม่น เก้าแปดห้าบ่
บ้ามัน
เอาอีกแล้วรถข่อย <laughs> อีกแล้ว
ทะเบียนรถแอดมินนี่เลยค่ะ
อ่ากำนี่มันก็เก้าแล้วเนาะกำเอานี่มัน
อาโอ้
กำเตี้ย
ก็เก้ามือก็หานำน่ะนะ
อืม
อ่าปลาก็แปดแล้วแม่นปลาเป็นขาวปลาขาวปลาหยังก็สิเป็นเจ็ดอยู่อันนี้มันปลาดุกมันเลยสิเป็นแปดนะ
อา
โอ
คือว่า
้
ก็บ่ทันได้มั่นใจเรามันต่องวดโพดเนาะมันก็ให้นอนไปโดนๆอาจมันสิ
โอ้ยมัน
ได้
ท้ายรถเด้อผมที่เขาเบิ่งดอก
ไม่
คันมันสิเข้าก็สิบ่เข้าบ่น้อตา
ก็คือว่าก็คือว่าอยู่ดิแปดห้านี่
อืม
แปดห้าบ่
อ๋อเขาก็บ่น
งวดนี่ว่าซั่น
พิมพ์ชื่อเพิ่น
ฝันว่าจับปลาดุกนะกำเอาเลยนี่นะกำก็คือว่าเก้าแปดห้าบ่ว่าซั่น
อืม ครับผม กำก็เก้าติ
กำก็เก้า
ปลาก็แปด
ปลาก็แปดมือก็ห้านะมันสิบ่เก้าแปดห้าหรือห้าแปดเก้าไปหรือบ่แม่นดอกแปด
อืม
จังไดล่ะมันก็สิอยู่แปดห้านี่ล่ะไป
อืม ฟันได้ปลามันก็ดีตั่วได้กำเอาปานนั้นเนาะ
อ่า อ่า
ที่มาโชว์บ่
แต่ว่าคือว่าแปดห้าห้าแปดนี่ละในใจ
อืม
คือคือมักอยู่นะ
ครับผม
คือมักอยู่
โอ
คันใจคือ้มักนี่มันมันมันจะใกล้เคียงรถน่ะนะ อันบ่ถือก็ใกล้เคียงรถ
อืม
ก็ลองลองคิดเบิ่งเสียงเบิ่งผู้เพิ่นฟังเฟซอยู่นี่ก็ได้
เนาะ เออ
อามันเข้าคือวังหันเนาะ
ครับผมโอ๊ยงวดว่าหั้นก็
แนวทางเนาะ
แต่หลวงพ่อเพิ่นยังจำศีลภาวนาเพิ่นก็ยังบอกก็ยังพลาด
เออ
ธรรมดาซื่อๆ
<laughs> เออมันเป็นแนวทางเท่านั้นครับเป็นแนวทาง
มันเป็นแนวทางค่ะ
อ่า
บ่มีไผว่าหยังดอกมีแต่คนอยากกัน
เอาก็ อันนำตามตาให้แน่ตามตา
เออ
อ่า
แสงทองเราคือมวนดีแท้ว่า
เออ
เอฟ ซี มากหลาย
คนมักเออเพิ่น
คนมักม่วนอยู่
เพิ่นม่วนเพิ่น
ค่ะ
มักม่วน
เว้าม่วนนะคน
อ่า
เบิ่งยามใดก็หัวเราะ <laughs>
มันแม่นบ่ถือกะ
ค่ะ
เออ ก็
ก็ได้เว้าไปแล้วก็
เออ มันเป็น
ลองซื้อเบิ่ง
อ่า มัน
อ่า
ถ้ามันถือเนาะถ้ามีโชคมีชัยนำกัน
อ่า
อืม
หนูตาให้แนวทางมาเนาะ
ดวง อ่าดวงเข้ากันก็อาจสิได้มีบุญวาสนาเนาะแนวมื้อนี้ก็
ครับครับ อืม
มันมีตามดวงอยู่เด้
จั่งใดจั่งไปพ้อกันเนาะ ไปนั่งพ้อกันจั่งใดไปนั่งเปาะบัดนี้แหม อ้าว มาแต่ไสอีกน้อว่า เออ
ใจก็อยากอยากให้อยากให้ถ่ายคลิปอยู่มื้อนั้นก็ยังอยากอายนะถึงว่าย้านเพิ่นบ่ถ่ายให้อยากอาย
แต่ บ่ บ่ถ่ายครับ ตัวผมมีแต่ย้านตายอยากอันนั้น
อ่านั่นล่ะ
บ่ไม่สาว
เพราะว่า
ก็เลยมา
แล้วอยู่
เกรงใจคือกันเนาะ
ที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะมันก็เลยเข้าพอดี
ครับผม
โอ้ยเขาครับ
อ่ามันก็เข้ากับเลขปู่เพิ่นส่งมาพอดีก็เลยเอ้าว่ามันสิแม่นอยู่บ่ว่าซั่น
เออ โอ๊ย
ป้ากลับมาจากมือมันล่ำมันที่ยี่สิบสองนั่นฝันดีคักบ่พอเลขให้ได้ออกนี่เนาะเฮาเฮาล่ำ
อืม
อืม
มันที่ยี่สิบสามเนาะ
ยี่สิบสาม
มื้อมื้อมื้อเลขสิออกนั่น
จ้า
ใจดีดีแต่ว่าบอกกับยายนี่ตลอดเด้ถ้ามื้อใดซื้อเลขใจดีนี่ถูกเลขนี่ว่าซั่น
อ๋อ
ถูกแท้แม่นบ่
ถูกแท้ว่าซั่น
มือวันที่หนึ่งน่ะเนาะ
มื้อวันที่หนึ่งนั่นน่ะ
อารมณ์ดีแม่นบ่
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีผิดปกติ
แบบว่าเขาออกเลขว่าอ่านเลขอยู่นี่ก็ยังบ่ตกใจนะ
อา โอ้
ยังบ่ตกใจ
เออ
ยังดีใจคือว่าถูกแท้ว่าซั่นว่าน่ะบัดนี้ปู่เพิ่นเพิ่นปู่อันโพธิ์ทองเพิ่นมาส่งนะเพิ่นว่าปู่ชีผ้าขาวไปกองสลากแล้วว่าซั่น
อืม โอ้ โอ้ครับ
คือดีใจโฮมมื้อหนึ่งมื้อนั้น
เออ ๆ เขาเจ้าเว้าอยู่
อ่าเพิ่นไปแล้วเพิ่นไปสู้กันอยู่พุ่น
เออๆๆ
ปู่ชีผ้าขาวกับปู่ทองมานี่เพิ่นชนะแล้วไปแต่อันเวลาห้าสิบเก้าว่าซั่น
เออ เออ
เพิ่นว่าน่ะเอ้าอุ้ยมันห้าเก้าครั้งระดับว่าซั่นมาในใจนะห้าเก้าคักๆว่าซั่นเลขงวด
โอ๊ย เออมาแท้ติ เรียกผู้ข้าติ
ว่า
ไม่นอนยิ้มได้เด้
<laughs>
มันเข้ากันคักแล้วว่าซั่น
เออ
นางฟังมันออกเลขอยู่นี่ใจดีเด้นี่ยังจะบอกว่าเมียอีกเด้ว่าเฒ่าข่อยถือคักๆได้เลขมื้อนี่ว่าซั่น
อืม โอ
ใจดีคักปานนี้ข่อย
้แน่นอนๆๆ
แบบว่าฮู้จักในใจเจ้าของเลยนะคันมื้อใดศูนย์อุบัติบุบัติบ่ถูกเด้
อืม อ๋อ
อืม
มื้อนั้นอารมณ์บ่ดีมื้อนี้ดีมื้อนี้ดี
สถิติจังหวัดหรอกว่ามื้อนั้นคือว่าเพิ่นเขามาหลายเด้ยายว่าตั้งแต่งวดศูนย์แปดสามพุ่น
เข้า
ก่อนหน้านั้นอีกบ่
เข้าสองสอง
สองสองกับเขาอีก
สองสองแล้วก็มาสองสี่สองไหนมาน่ะเข้ามาตลอด
แม่นมื้อนั้นยาย
ฝันเอานี่แม่นบ่ตา
ฝันนี่ล่ะ
ปาดเนาะ
ฝันต่องวดคือกันนี่บ่
ฝันต่องวดแล้วก็อันตลอดมือมันสิออกแห้งคิ้วหลายสันอันฝันต่อ
คันฝันนี่ติ
มือมันสิออก
สิบห้าสิได้มาหาอีกตัวนี้
อืม
อ่า
ว่าสิมาพ้อกันอยู่บ่มื้องานก็ดาย
โอ้สิบสี่อ๋อแม่น
ไปพุ่นละมื้อวัน
นั่น
แม่นแม่น
ที่สิบสี่สิไป
สิบสี่
มันสิ
อยู่
เออเพิ่น
จ้า
เพิ่นสิส่งวันที่สิบสี่
อ่า สิบสี่สิไปอยู่
ลืมเนาะเพิ่นก็ให้เฮ็ดอันต้นเงินเนาะเฮาไปเมื่อกี้นี่
เออเพิ่นสิให้โต
แม่น
แห่ต้นเงินครับ
เพิ่นบ่ให้ถวายแล้วซุมซุม YouTube นี่
สิเอาต้นเงินก็สิไปเฮ็ดซอยเพิ่นอยู่นะ
ให้เสียบไปเลย
อืมๆ
อ่าก็สิ
เพิ่นจับเสียบหลายแล้วมันอยู่นั่นหูเดียว
อยู่บ้านนี่ก็ถือหลายอยู่นี่ล่ะนี่ก็ถือนั่นก็ถือ
เออ ๆๆ
เลาะมื้อนั้นถือเบิด
โอ้ยหนู
โอ้
เด้ล่ะเพิ่น
ถามทางบ่ยากเลยกิตติศัพท์ดังคัก
โคะ เออ
อืม
ไปถามผู้ใดก็ผู้ใดก็รู้จักกูเด้ เพราะว่า เออ
แล่นแล่นไกล
เออ
เลยไปเออ
ไป
อ่า
ขึ้นไปอีกว่าซั่นเนี่ยเขาเจ้ารู้จักเบิด
อ่า
<laughs>
แหมโอ้ดังตัวนี้ซั่นดอก
อ่า
ฮ้วย
ว่า
อ่า
เพิ่นถูกเลขตั่วว่าซั้นยังว่าอยู่เดะบาดนี้
อ่า
เอ้า ซั้นดอกอา
ถือดูอีหลี
อืม
จนเขาเจ้าว่าน่ะหมดบ้านนี่ว่าว่าใหญ่แสงเล่าถือเลขด
แม่นจ้ะ
หกเจ็ดงวดู
ดูเล่า
บ่พลาดนี่เนาะ
เป็นจังไดเพิ่นว่า
หกเจ็ดงวดซ้อนเลยเจ็ดบะ
หกเจ็ดงวดซ้อนๆเลยต่อกันต่อกันต่อกันเลย
ป๊าดโธ่
สาธุสาธุเนาะ
อ่า
มันถูก
ก็ถือกะมีหลักหมื่นหลักสองหมื่นหลักหมื่นสองหมื่นเจ็ด
ถูกช่วงเนาะ
ลักล่างก็มีเนาะ
สองหมื่นแปดจังซี่ละบ่ฮอดแสนจักเที่ย
อืม
นี่ก็ถือหลักหมื่น
โอ้ ก็ส่ำนั้นล่ะ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะ
งวดนี้ท่านเพิ่นให้งวดบางหันเนาะแต่เพิ่นให้เต็มก็ได้อยู่ละแสนหนึ่ง
ครับ มัน มันถูกเลขดังเนาะตาเนาะ
มันถือกับตัวเลขดังเขาเจ้า
อืม
ตัวเลขที่ป้าสิให้อีกก็สิดังอีกกัน
ลอตเตอรี่ก็หมด หมเนาะ
แต่ว่าสันงวดนี้แล้วสันว่าหาแปดก็ถือได้ดังเขาเจ้าอีกล่ะ
เนาะ จังว่า
อืม
เก็บก็ว่าสั่นล่ะ
เพราะว่างวดว่าเขาเจ้าก็ว่าเลขหาแปดก็ดังเด้
อืม
เขาเจ้าบ่ขายขายอยู่ของขายเครื่องค่าคือกัน
ขายขายอยู่บ้านขาย
อืมเพราะว่าน้องใช้น้องใช้นี่เพิ่นบ่บ่
มีร้านหนึ่งขาย
บ่
หาเก้าก็ขายเขาบริยานเลขดังเขาขายละคอยบ่ฮู้คอยไป
บ่อั้น เพิ่นบ่อั้น
บ่รู้จัก
ซื้อเลขมัน
เลขออกแล้วค่อยมาเว้ากันสู่ฟังเขาก็
อืม
บ่ได้
อืม
ถือกละโมว่าล่ะว่า
เข้าไป
แสนแปด
หั่น
พอได้
ก็ได้อยู่เลยค่ะ
พอได้ใช้ครับมัน
แอดมินก็ได้
อืม
มันก็เขาเจ้าก็คือว่านั่นล่ะ
เออ
ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้เนาะเอา
ครับ
เอฟ ซีโทรมากอะโอ้แอดมินแอดมินก็ส่งส่งเลขไปให้ดิอยู่ในไลน์น่ะ
ซื้ออือ เออ
แต่ว่าแต่ว่าได้มันตรงกันนะต่อกับเลขดังเนาะมันจัง
เนาะให้เป็นบนเป็นล่างซะเนาะตาเนาะ
แม่นมันสิซื้อได้ง่ายแน่
<laughs> เออ ให้เลข อั่น ตาเป็นบนซะ
อ่า
เนาะ สามตัวโลด
แต่ว่าหนูฟังเมืองนี่มันจะดังอยู่นี่ดิ
แม่น
เออเนาะ
อ่าดังอยู่ดิเลขตัวห้า
ก็
ค่ะ
แปดนี่แต่ว่า
มันมีเน็ตอยู่แล้วนะลูก
แต่ว่าสิฝันใหม่อยู่ดอก
แน
แน่
สิฝันอีกอยู่
่
แน่ จิ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าปูเด้
ผู้ชีปะขาวบ่
ฮะ
ปูชีพขาวมาทั้งปูท้องมาเด้
ค่ะ
มานำกันเลย
โอ้
มานำกัน
เห็นเป็นตัวเลยบ่ครับ เห็นเป็น เป็นตัวฮึฮึ
ตัวเพิ่นเลยบ่
เห็นตูเพิ่นนะเป็นเป็น
ฮึ โอ้เป็นรูปร่างเพิ่นเลย
รูปรูปร่างเพิ่นมาปูชีพขาวกับแบบอยู่หุ่นเพิ่นนั่นล่ะ
ปูท่องมา
เออ ๆ
หัว
อืม
แบบหุ่นเพิ่นนั่นล่ะ
น้ำเจ้า
ๆครับผม
เพราะว่าอยู่เฮียนก็มีรูปเพิ่นนั่นนะ
ค่ะ
ปูท่องมา
เป็นรูปเพิ่น
เป็นรูปเป็นหุ่นชีพขาวบนห่มขาวนั่นล่ะชุดขาวห่มขาวนะ
เสื้อท่องมา
เป็น
ปูท้องมากอะ
เป็นรูปภาพแม่นบ่ครับ
เป็นรูปเป็นคล้ายๆคนย่างมานะคือจังมาทั้งสององค์นะ
อ๋อ โอ้เพิ่นย่างมาหา
มามาหา
ว้าย บ่แม่น บ่เข้าแล้วบ่เลขตา
จังว่า
เพิ่นย่างมาหาเลยเนาะ
อืม
ถ้าลองเถาะ
เอาให้แม่มันเอาให้แม่มันของแม่มันมัน
แต่เบิ่งวันที่สิบสี่ มันส่งมันสิเข้ากันบ่ตอนเข้าก็โอ้แสดงว่าเข้ากันอยู่
อืม อืม
โอ้ยของแบบ
นั่นก่อน
โอ้ เพิ่นมาให้โชคให้ลาภฮอดเรือนเลยติ
เพิ่นมาให้โชคเมื่อคืนคือว่าคือเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าหลังวันเพิ่นศีล
เออ
เนี่ย
พอดี
เออ
หลังวันศีลเมื่อวันศีลไปจำศีลอยู่ในวัดพุ่น
ออกพรออก ออกพรรษาว่าหั้นติ
โอ้ตาก็ไปวันวันพระตาสิไปวัดไกลบ้านเฮาเนาะ
โอ้ เข้าวัดเข้าวาคือกัน แต่พอเพิ่นฝันดีแหล้วเนาะ
แล้วระบบ
จำศีลทุกปีนั่นล่ะ
อยู่แต่
โอ้
โอ้ ซุปี
แปดสิบปีแล้วเข้าวัด
โอ้แต่พอเพิ่น
โอ้ ปฏิบัติธรรมมาสิบกว่าปีแล้วเนาะ
อ่า
แต่พอเพิ่นอั่น
ตาแสงทอง
อ่า
มีโชคมีลาภ
เราสิมีชื่อเสียงใน
เข้าวัด เพิ่นก็เขาเจ้าก็ว่าตายกหั่นละเอาง่ายๆ
อ๋อ คันแม่น อั่น นำบ้านเราเป็นทายก
อ่าเพิ่นก็ให้ว่าให้เป็นทายกหั่นละ
ครับผม
ทางวัดเพิ่นตั้งให้
อืม
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้เป็นทางอำเภอเพิ่นตั้งให้หรอกทางวัดเพิ่นตั้งเองว่าเป็น
เพชร อันนี้เขา
อืม
ทายก
เฮ็ดจังไดก็สิมีอะ
สำไอ
อืม
พาหมู่
เขาสมัคร
ถวายทานถวายหยังซี้นะ
โอ้ พาหมู่เว้า
แล้ว
อ๋ออ๋อ
แม่น
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
โอ้ โอ้รู้จักเออเออ
โอ้เพิ่นเอิ้นนั่นเนาะ
มากะทายกล่ะ
อืม โอ้ เพิ่นเพิ่นปฏิบัติจั่งซี้ตั่ว
โอ้บ่ได้เนาะ
แล้วเพิ่นมัน
จักประวัติเพิ่นละบัดนี้
อืม
แต่ว่ากับคันฝันกับคิวอยู่
อืม โอ้ย บ่คิ้วจั่งใด จักหลายงวดแรงเนาะ
ฝันคันฝันก็
แม่น
คือว่านั่นน่ะมันหลุดมันเฮาก็เข้าวัดฟังธรรมจำศีลเนาะมันก็ตั้งแต่ก็คิวคักอยู่
อืม อืม
เข้าเป๊ะอยู่ตั้งแต่
คิวคักแล้วมื้อนั้นเฮาก็บ่รู้ว่า
เนาะ
สิว่าพากันเว้าแล้วมีแต่ส่วนมากก็พากันหัวกวน
อืม
เออ
ตาเนาะ
เออ เพิ่นก็เว้าแต่หัวบาดเลยเนาะ
เออ
ได้ก็ไล่ให้ไปนำ เอฟ เอ็น เอส มีไปตามอันตาแสง
เออ ไปตามตาให้แหน่ว่าซั้นเดะ
จนเขาเจ้าว่านี่เด้อนั่น
จ้ะ
จนเขาเจ้าว่าโอ้ยอย่าเฝ้าหัวไรเว้าก่อนแน่เพิ่นว่า
<laughs>
อยู่ตั้งในวัดก็ได้เว้าแล้วจังหัวแน่เพิ่นว่า
เออ เขาเจ้า
แนวคนมันมักหัวนะ
เออ คน โอ้ อารมณ์ดีติ
บอกยายกดแชร์ให้บ่ล่ะอันช่องเจี๊ยบหั่นน่ะ
นี่แต่เพิ่นนี่ล่ะ
ตาแสง
เจี๊ยบแม่นบ่
เที่ย
เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ค่ะ
ปูชีพขาวต้อง
เลขอยู่
ต้องปูต้องมา
เจี๊ยบก็เจี๊ยบก็ถวายน้ำแดงล่ะน้ำทะเลน้ำแดง
อืม
เรา
น้ำอิหยัง
เราไปเมื่อเราไปทั้งวัดทั้งว่าหลายแล้ว
น้ำส้ม
อืม
ถ้ำเราเลยแก
อืม
พระองค์ใดดีบ่ดีแล้วจับเบิ่งว่าอั่นว่าเป็นท่าแล้วก็รู้โลดเนี่ย
ติ
เดี๋ยวสินำไปหาตาแล้วก่อนดอก
บ่มีแนวแบ่งปันลูกหลานบ่ มี มีพระดี
อ๋อ
โอ้บ่ได้ดอกเราผมมันม่อมเราเราเป็นร่าง
โอ้ย บ่หาแต่มอมดอก คันสิให้กันเนาะเออ
บ่ให้แล้วไว้หลานเรา
เออ
ผู้พิบูล
ขอกันซื่อซื่อนี่ล่ะ
เออขอกัน
เออ
อย่ามอมอมเราแล้วก็บ่
โอ้ยอ่าใส่บารมีคือกันล่ะเนาะ
สนใจเนาะ มันสิได้หรือบ่ได้
ของวิเศษ
นี่มันไฟขึ้นกับฟ้าไฟหลวงว่าท่าน
ของวิเศษเนาะ
ผู้พิบูล